สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเห็นดอกอะไรไหม นี่คือดอกของพีชปาล์มนะ หรือว่าภูพานเฮค่ะ วันนี้เราพามาชมต้นภูพานเฮแล้วก็ชมดอกชมผลมันนะ ไม่ใช่สวนเรานะคะทุกคน อันนี้คือสวนของคุณนานะ นี่ค่ะทุกคนเคยเห็นกันไหมคะผลไม้ชนิดนี้ มันเป็นพืชเศรษฐกิจนะ ที่ต่อไปอ่ะ อืม คาดว่าน่าจะปลูกกันเยอะ เพราะมันจะทำเงินได้ดี เพราะเขาขายกันกิโลละหลายบาทนะทุกคน และมาเจอต้นทุเรียนด้วยค่ะ ต้นทุเรียนก็อุดมสมบูรณ์นะเธอ ออกดอก ออกผลติดผลแล้วนะ นี่คือต้นนะคะ ต้นภูพานเฮค่ะ สวน สวนเขาสวยมากเลยค่ะ มีน้ำอุดมสมบูรณ์นะ ต้นภูพานเฮเนี่ย เออ สามารถกินยอดได้นะ ยอดของต้นภูพานเฮเนี่ย เอามาทำส้มตำได้ด้วย เอามาผัดได้ด้วย เอามาต้มผัดแกงทอด คือทำกับข้าวได้หมดเลยค่ะ นี่เป็นผลของมันนะ ทลายมันก็จะคล้ายๆ เออ ลูกมากนะ คล้ายๆลูกมากนะ ลำต้นก็คล้ายมากนะ ถ้าบอกต้นแก่จัดอะลำต้นจะมีน้ำด้วย นี่เขาก็เริ่มสุกแล้วนะ ลูกแก่นี่ก็เอาไปทำอาหารได้นะ เอาไปฟ้านแล้วก็ทอดเหมือนมันฝรั่งอะทุกคน นี่ เราก็แอบเก็บมาด้วยค่ะ สองลูกค่ะทุกคน อันนี้คือสุกแล้วนะ กินชิมดิบๆแล้วนะ มันก็จะกรอบๆค่ะ อันนี้เป็นดอกนะ ดอกเขาจะเอาไปทำเป็นชาได้ด้วยนะ สีเขาสวยมากเลยนะทุกคน นี่พ่นเขาสีเขาสวยมากเลย อันนี้ยังไม่ได้ต้มทีนะ เดี๋ยวจะลองเอาไปต้มนะ พอต้มถึงอะนะ รสชาติมันจะเออมันๆ คล้ายๆเกาลัดอะทุกคน หรือไม่ก็เออคล้ายมันต้มอะ ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ เอามาเชื่อมได้นะ เอามาทำเป็นของหวานได้ค่ะ